ส่งต่อกับสี่สาวออลดีแดนซ์กันแล้วกันจ้า ขอยิ้มประสานเสียงปรบมือต้อนรับ ศิลปินหมอลำเน็ตไอดอลอรดี
น้ำนี้ลูกเมืองขอนแคนดินแดน ขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือรอยยิ้มและก็ทุก ๆ คืนของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ กับงาน 1567 ค่ะ บ
ยังยังยัง
อสวัสดีค่ะ แอนอรดีค่ะ มาหลงลืมแต่ปีใหม่เถอะ
<laughs>
คิดฮอดหลาย
นะ
จ้า เอา
ฮะ จังใด
แม่ มือนี่ออกจมต้องมีนะคะ อยากจะบอกทุกท่านเลยสำหรับพี่ๆที่กำลังยืนอยู่ เข้ามานั่งให้เต็มได้เลยนะคะ ไม่ต้องยืนปวดขา
แม่นครับ <laughs>
เข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาได้เลย
อยู่น้ำกันก่อนอยู่น้ำกันก่อน
วันนี้คอนเสิร์ตฟรีใช่ไหมคะ
แม่นครับ
ฟรีไหมฟรีนั่นโอ้โห
ฟรีพร้อม
จัดเต็มมากๆ งานในค่ำคืนนี้นะคะแอนอรดีมาพร้อมกับทีมงานอรดีแบนด์ค่ะ แล้วก็น้องเวฟนวพร วันนี้ขอบพระคุณสำหรับบริษัท PRS Entertain Price ขอนแก่นจำกัด แล้วก็เฮียตีน้องด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสกับแอนอรดี แล้วก็ทีมงานเช่นเคยนะคะ เวทีแสงสีเสียงสวยๆ ขนาดนี้นะคะ จัดให้เลยเนาะ
จัดเต็มดีครับ
แล้วก็ เอียงเขามีกันอยู่สองคนเดี
โอเค
เฮาต้องซอยกันเพราะว่าพี่น้องเพิ่นกำลังงงอยู่ตอนนี้
อ่ะ
เฮาต้องซอยกันเด้ค่ะ กินข้าวแลงไป
กินเลยจ้า